ของพวกเฮามื้อนี้ก็ถือว่า ออกมาต่างจังหวัดของประเทศไทยนี่คือมันนอกชนบทของประเทศไทยอยู่ในพื้นที่นะฮะ บึงฉวากนะฮะเดิมบางนางบวชนะฮะเอาจากโตบ่แจ๊บเอาจากโตบ่เอาจากโตบ่
หนูพี่จับหน่อยดิหนูจะพี่ไป
นี่คือสิ่งที่เราได้จากการเดินทางครับท่านผู้ชมครับนะฮะ เฮ้ยเถ่าแก่เถ่าแก่งวดจะคือหลายแท้เถ่าแก่ งวดจะคือหลายแท้
ง่วงก่อยได้ดิง่วงก่อยได้ดิง่วงก่อย
ขอจากโตเนี่ย
สามสิบห้า
ยังคือสามสิบห้า
ง่วงนี่มัน
สามหมื่นห้าป่ะไปดีพี่น้องทุกท่านครับผมเนี่ยอืมตอนนี้บาวโบกะถือว่าพาท่านผู้ชมมาเบิ่งความคลาสสิกเนาะพี่น้องของถนนต่างจังหวัดประเทศไทยอุ้ยบ่แม่นเลยพี่น้องเอ้ยนะเอ้าไปเบิ่งก่อนไปเบิ่งก่อน
จำนวน
นี่สิไปหาผู้หนึงเนี่ยพี่น้องวันนี้บาวโบจะไปหา บ่าวแจ๊บเดี๋ยวเบิ่งจะไปทักทายบ่าวแจ๊บกันนะ ตอนนี้บาวโบเองก็ที่ว่าเห็นความคลาสสิกนะฮะของถนนนะฮะ และก็พาพี่น้องมาเบิ่งมาสัมผัสกับสถานที่จริงนะของจริงเลยก็ว่าได้เด้ เอ้ามีเสาไฟด้วยได้พี่น้องเอ้ยนะฮะ อันนี้ทุ่งนา ทุ่งนานะครับ ไปเนาะเดี๋ยวเนาะ โอ้ผู้ใดอยู่ไกลๆนะพี่น้องเอ้ยมองไปไกลๆจะเป็น ทุ่งนาที่เขียวงามขจี มื้อนี้ โอ้ยมื้อนี้พาบ่าวแจ๊บบ่าวแจ๊บมายามบ้านมื้อนี้บ่าวแจ๊บ มายามบ้านพี่น้องเอ้ยนะมื้อนี้มื้อนี้บ่าวโบมายามบ้านกับบ่าวแจ๊บมื้อนี้บ่าวแจ๊บ
คือด้วยด้วยความนะ บาโบด้วยความที่บาวต้นนี่ อวด ธรรมชาติกลับไปลาวและอวดอ่าเคยยัง ความเป็นบ้านนอกเนาะ บ่จะคิดฮอดบ้าน อยากสูดกินอายนั่นนะ
เอาก็เลยพาบ่าวโบมาบ้านมาเนี่ย
ก็เลยแบบ
ฮะ
ชวนบาโบออกไปหาแบบ เมื่อบ้านว่าซั่นไป
เมื่อบ้านโอ้ยเถอะเนาะ
แต่แต่ว่าเป็นเป็นบ้านที่อยู่ประเทศไทย
เอ้าอยู่ประเทศไทยมาเนี่ย
<laughs> อยู่ประเทศไทย
พี่น้องเอ๋ยนะฮะมื้อนี้พาท่านผู้ชมมาเบิ่งความคลาสสิกนะฮะบ่าวโบกับบ่าวแจ๊บนะฮะเดินทางมาจากบึงฉวากนะฮะแล้วก็จะพาท่านผู้ชมเชื่อมต่อไปที่ถนน
ถนนยังบ้านบ่ฮู้
มะขามเท่าอู่ทอง
บ่
นี่ทะลุไปนี่ฟังนี่
ถนน แล้วถนนนี้มีชื่อยังถนนนี้
ถนนนี่ผมไม่ซื้อบ่าวแจ๊บ
เพราะว่าเพิ่นหากระตัดมาใหม่แม่นบ่
ไอ้บ่แน่ใจเด้โดยความที่เฮาพากันมาเห็นความคลาสสิกอยากจะถ่ายเก็บไว้หายากแทบจะบ่มีได้บ่าวแจ๊บ
คือ หาบ่าวจะเดินทางมานี่ก็พอสมควรเพิ่งจะเห็น เอาว่าจริงๆนะบ่โบ ว่ามีความคลาสสิกสุดๆเลยถนนเส้นนี้ ถ้าใครอยากเห็นก็ถือว่าโอกาสน้อยแล้วเชื่อว่าบ่นานเลยบ่จะคิดว่านานจะ ทำการเทเทลาดยางบ่กับคอนกรีตอีก
โอ้โหพูดแล้วพูดแล้ว
บ่นานพอเห็นสายไฟแล้ว
เอายางลงไปข้างล่างนี่เนี่ยนี่พี่น้องเอ้ยนะ มีเขาเขียวงามขจี แต่สิ่งที่บ่าวแจ๊บออนซ่อนก็คือถนนนะบ่าวแจ๊บเนาะ มาพี่มาพี่อย่าไปใส่
น้ำบนนี้ มองทะลุนะ
น้ำใส มาพี่มาพี่อย่าไปอย่าไปเพิ่นสิว่าเขาไปหน้าเพิ่นเพิ่นสิ หนังสติ๊กทื่นหัวได้บ่าวแจ๊บ
โอ้ยอยู่ป่าได้อยู่ไกล
เอ้า เจ้าเห็นถนนนี่พี่เนี่ยเจ้าขึ้นฮอดไสแน่ ขึ้นฮอดบ้านบ่สิพาไปย่างฮอดไสเนี่ย
พูดแล้วย่างไปเบิ่งพูน
เบิ่งอีหยังเลยเนี่ย
เบิ่งเบิ่งเบิ่งถนนเบิ่งป่าเขาเบิ่งเขาที่ว่า
เงาคนพี่น้องเอ้ยนะฮะ
โอ้ นี่ตอนตอนนี้บ่าวบ่าวแจ๊บหลงทิศนะพอบ่าวแจ๊บคิดว่าอ่าในความรู้สึกนะในหัวนี่มันคิดว่าทางนั้นคือทางตะวันออก
กะ ฮะ คิดว่าอีหยัง
ทางนี้ไอ้ทางนั้นคือวันตะวันตกทางนี้คือตะวันออก
คิดแบบนั้นบ่
จริงในหัวมันคือมันหลงทิศเด้แต่พอหันมาเอ้า พระอาทิตย์คือมันอยู่ทางนี้ อันนี้คือเรื่องจริงนะในหัวมันคิดอย่างนั้น
นี่พี่น้องพี่น้องนี่ยาวไปยาวไปจนถึงถนนหาศูนย์สี่เก้าเนาะพี่น้องเนาะคือที่ว่ามุ่งหน้าไปบึงฉวากนะฮะแต่ว่าบาโบจะมุ่งหน้าไปกับบาวจะไปทางถนน มะขามเท่าอูทองมาพี่
พี่บอก
ไปไสเดี๋ยวนี้
ไปนี่แหละที่ว่า
ไปไส
ย่างไปพูดแล้วไกลเนาะ
ไปไส
ไปเบิ่งถนนสุดไซนะ
เคยเห็นถนนหมดเลยเนี่ย
ถนนคลาสสิกเด้บ่เคยเห็นเด้
โอ้พี่น้องเอ้ยนะฮะด้วยความที่คลาสสิกเนี่ยด้วยความที่บาโบเองกับมากกับบาวแจ๊บน้องก็เลยลงมาเนี่ยถ่ายภาพวิดีโอให้พี่น้องได้เบิ่งเนี่ย การเดินทางของพวกเฮามื้อนี้ก็ถือว่า ออกมาต่างจังหวัดของประเทศไทยนี่คือมันนอกชนบทของประเทศไทยอยู่ในพื้นที่นะฮะ บึงฉวากนะฮะเดิมบางนางบวชนะฮะจังหวัดสุพรรณบุรีพี่น้องครับ เส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่เชื่อมต่อไปอย่างถนนนะฮะถนนหลักเลยบ่าวแจ๊บนี่
นี่ นึกถึงภาพที่
ภาพอย่างเดียวก็เดี๋ยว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 
ที่ว่า บ้านบ่าวแจ๊บเมื่อทางเมื่อบ้านบ่าวแจ๊บเลยนี่ นึกถึงภาพเลยหนึ่งกิโลเนาะจากทางดำเข้าไปแนวนี้เลย
บ้านบ่าวแจ๊บนะ คิดฮอดบ้าน
คือนึกถึงภาพเราเห็นควันเนี่ยปกติบ่เคยเห็นเลยนะ
ว่าสันว่าสันบ่าวแจ๊บ
บ่เคยเห็นเลย
เจ้าลงไปจับเอาผักตบขึ้นมาให้จักกอเนี่ยบ่าวแจ๊บ
ว่าสิว่า
เอาลองขึ้นเถอะมันเขาอยากเห็นมันกินได้บ่ ต้องมาพิสูจน์เดี๋ยวบ่าวแจ๊บว่าเฮามาต่างจังหวัดประเทศไทยเนี่ยเฮาได้เห็นอีหยังเนี่ยได้สัมผัสอีหยังเนี่ย
ลงไปเจ้าอย่าลืมลงไปเอาข่อยเด้อ
นะ
มียังมีห้วยยังลงไปบ่นี่
เอาก็สิมีพวกงัวพวกควายไปกินน้ำทันตัวโอ้พี่น้องเอ้ยนะฝุ่น
ลงไปได้บ่โอ้โห
บ่ได้บ่ เอามามาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาโอ้ยเจ้านี่เนาะ
ลงไปอุ้มข่อย
อันนี้เด้อพี่น้องโอ้ฝุ่นฝุ่น
นั่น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 
นี่ เฮ็ดให้คิดฮอดบ้านแล้วบ่เจ็บเนาะ
แม่นแม่นแม่น
เอาทักทายมาต้นเนี้ย
สบายดีเพื่อนสบายดีสบายดีนี่ถือว่าตัวเมื่อบ้านเฮากับเมื่อบ้านคือกันนะเพื่อนนะถือว่านี่ก็คือ ภาพบรรยากาศตรงนี้คล้ายๆนะเพื่อนคล้ายๆเห็นบ่ล่ะให้เพื่อนเบิ่งนะให้
เอาถ่ายรูปให้ไหมให้ไหมโอ้
เสี่ยวให้เบิ่งนะเออ
โอ้โหบ่าวแจ๊บมา เขาจะออกไปฮอดว่า ถนนเส้นนี้จะไปทะลุฮอดไสพี่น้องเอ้ยลองไปกับบ่าวโบกับบ่าวแจ๊บต่อเลยกันแล้วกัน เดี๋ยวบาโบสิพาบ่าวแจ๊บไปเบิ่งว่าถนนเส้นนี้จะทะลุฮอดหม่องใดบ่าวแจ๊บเอ้ยนะฮะ นี่คือความคลาสสิกเด้อพี่น้องเอ้ยความคลาสสิกที่บาโบเองเนี่ยมาเห็นและก็สัมผัสนะฮะพื้นที่ของบ้านนอกชนบทของประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะถนนนี้อีกบ่โดนอีกบ่นานเพิ่นสิลาดยางแล้วเด้บ่าวแจ๊บ
โอ้
นะ
แม่นแท้
ประเทศไทยเพิ่นพัฒนาอย่างทั่วถึงได้บ่แจ๊บแต่ว่าเพิ่นก็ถือว่าพัฒนาไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะนี่แหละคือสิ่งที่อยากให้เห็นพี่น้องเอ้ย
ว้าว บ่หยุดพัฒนาเนาะ มันบ่หยุดพัฒนานี่บ่โบ้เนาะ
ฮะ
มันตัดใหม่นี่ถนนนี่เบิ่งนี่ฮะ
ตัดใหม่บ่
มันตัดใหม่เพิ่งจะเห็นการเท
อ๋ออันนี้ถนนตัดใหม่มาท่านพี่น้อง
ตัดใหม่เพิ่นกำลังจะเทขึ้นมานี่
คือบาโบก็ซอกหาเนาะตาม เอ ซี นะบาโบถ่ายคลิปให้เบิ่งแหน่อยากเห็นถนนดินแดงนะโอ้ยพี่น้องเอ้ยนะแทบจะบ่มีหาจนเมื่อยแล้ว
หาจนเมื่อย บ่แทบบ่เลย อันนี้ก็จำปนาสิเกินปีนี้นะเบิ่งจากสังเกตแล้ว
อืมบ่กล้าเกินบ่น่าเกินเพราะว่าถนนนี่เพิ่นตัดใหม่พี่น้องเอ้ยนะ
มันตัดใหม่
บาโบเองก็จะถ่ายไปถ่ายไปทำจบเลยเบิ่งจนฮอดถนนหลักเพิ่นกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะว่า จะเป็นหน้าตาเช่นใดนี่ฮะ คือความคลาสสิกนะฮะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งรูปแบบนะฮะบาโบเองถ่ายคลิปวิดีโอเพื่อความบันเทิงเด้อพี่น้องนี่คือสิ่งที่บาโบชอบอีหลีพี่น้องเอ้ยนะฮะความคลาสสิกเนี่ยความเป็นบ้านนอกชนบทของประเทศไทยบาโบจะถ่ายเตรียมแล้วบ่าวแจ๊บเด้อ
อืม เอา
นี่บาโบจะลงไปถ่ายเลยนี่จะมีฝูงควายนะครับ
ใส่
นี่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 พี่น้องเอ้ยนะ
อุ้ย ใส่บ่เห็นนะเนี่ย
นี่พระอาทิตย์จะตกดินแล้วพี่น้องเอ้ยนะหนึ่งสองสามบ่าวแจ๊บว้าว
ว้าวว้าวของจริงพี่น้องของจริง
ว้าว นี่แหละที่ตามหาทุกท่านเอ้ยนะฮะ ประเทศไทยประเทศไทยไทย้แลนด์ไทยแลนด์โอ้โหพี่น้องเอ้ยนะ
โอ บ่าวแจ๊บอดบ่ได้คือกันที่เจอแบบนี้เนาะ
นี่บอกเลยว่าคนรวยนะเนี่ย นี่คนรวยนะคนรวย
โอ้ฝูงวัวมวนว้าววัวยังไงแท้
นี่คนรวยนะบ่าวแจ๊บ
โอ
นี้
จอด่จอดโอ้จอด
อ่าบ่าวแจ๊บลงไปแลนไปแล้วบ่าวแจ๊บไปแลนไป
ไปแล้วไปแล้วผมอยู่แล้วเจอแบบนี้แล้วก็
นี่คือธรรมชาติเลยนะครับ ขออนุญาตไปเด้อถ่ายรูปนะ
เนี่ย
พี่น้องเอ๋ยนะฮะอยากให้เห็นถึงความเป็นธรรมชาติยี่อลอเนาะ นี่คือประเทศไทย มักแห้งอีหลีของเอ๋ยมักหลายสุดยอดเลยประเทศไทย โอ้ โอ้ งัวหลายเนาะถ่ายรูปไปเด้องามหลาย มักหลาย หาเบิ่งยากแล้วตอนนี้
สวัสดีครับผม ขอถ่ายรูปได้ไหมฮะโอ้โหสุดยอดครับผม
โอ้สุดยอดบ่าวแจ๊บลงไปถ่ายรูปเลยบ่าวแจ๊บ งัวจะหลายเนาะออนซ้อนอีจ๋าเด้อเด้ นี่คือความเป็นบ้านนอกพี่น้องเอ๋ยเนี่ยความมีกลิ่นอายแบบบ้านนอกชนบทเนี่ย บ่าวพวกเองเห็นแล้วขี้ฮอดบ้านพี่น้องเอ๋ยเนี่ย เพิ่นคือสิรวยคักเนาะเพิ่นมีงัวพี่น้องเอ๋ยมีงัวแบบว่า เอ่อ งัวที่เพิ่นเลี้ยงนี่โตนึงมันราคาถูกๆเด้ทุกท่านเลยนะฮะ บ่าวแจ๊บบ่าวแจ๊บ <laughs> ท่านผู้ชมครับนี่คือทุ่งนานะครับโอ้โห นี่คือสิ่งที่เราได้จากการเดินทางครับท่านผู้ชมครับนี่คือฝูงวัวนะครับ กับถนนนะครับเข้ากันเข้ากันนะคลาสสิกอีดีทุกท่านเลยนะฮะโอ้โห สิ่งที่และสิ่งที่สัมผัสกับของจริงนะครับวันนี้เนี่ยเหมือนเราย้อนยุคเลยพี่น้องเอ้ยนะคิดฮอดบ้านกันแน่บ่เนาะคิดฮอดบ้านกันแน่บ่เนาะ โอ้บ่าวแจ๊บบ่าวแจ๊บ บ่าวแจ๊บเอาจักตัวบ่าวแจ๊บเอาจักตัวบ่เอาจักตัวบ่
หนูพี่จับหน่อยดิหนูจะไม่ไป
นี่คือสิ่งที่เราได้จากการเดินทางครับท่านผู้ชมครับเนี่ยฮะเฮ้ยเถ่าแก่เถ่าแก่งวดจะขึ้นหลายแท้เถ่าแก่ งวดจะขึ้นหลายแท้
ง่วงข่อยได้ดิง่วงข่อยได้ดิง่วงข่อย
ขอจักตัวเนี่ย
สามสิบห้า
ยังคือสามสิบห้า
ง่วงนี่มัน
สามหมื่นห้าป่ะ
จำนวน
โอ้สามสิบห้าตัว นี่คือสิ่งที่บ่าวโบ้ได้กับบ่าวแจ๊บกับการเดินทางนะพี่น้องเนาะความสุขนะฮะกับถนนนะครับ
ใช่ไหม
โอ้ไปกินตะกร้าวะนั่น
เออบอกแมนอันนี้
อันนี้อันนี้อันนี้ถนนตัดใหม่ป่ะครับ อันนี้ถนนตัดใหม่เลยครับ โอ้
วัว วัวหนุ่มเขาจะเขาจะดื้อนิดนึง
ตอนนี้บ่าวโบ้กับบ่าวแจ๊บก็เดินทางมาจะไปทะลุกับถนนเมนหลักเนาะพี่น้องเนาะไปบ่าวแจ๊บไป
โอเคครับ ก็ขอบคุณนะครับผม
เดี๋ยว
คุ้มเลยนี่ปล่อยมาแรงนี่บอกเลยนะนี่
บ่าวแจ๊บบ่าวแจ๊บบ่าวแจ๊บได้อะไรกับการเดินทางวันนี้
ว้าวว้าว กูได้เยอะแยะมากมายแบบโอ้
โอ้ยทุ่งนา
ยไม่ต้องถามถึงได้เยอะจริงๆวันเนี้ย
ได้อะไรได้อะไร
ดูสิอย่างวันเนี้ยเราเห็นฝูงควายเอ้ยฝูงวัว
ฝูงวัวพี่น้องเอ้ยนะฮะ
คือตัวเท่าควายอ่ะ
โอ้โห
โอ้โห
นี่ถนนมันยังมีต่อได้บ่าวแจ๊บแต่ว่าเราจะเชื่อมต่อขึ้นไป
โอ้
ถนนเมนหลักแล้วบ่าวแจ๊บ
อืมขึ้นตรงนี้เหรอ
นี่เราจะไปฝั่งนี้
ไปไปกับน้องวอนใช่ไหม
ใช่แมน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 
อืม
โอ
เป็น
้ นี่เลยพี่น้องเอ้ยนะไปแล้วเด้อไปแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยนะภาพความสุขนะครับมื้อนี้ คือเดี๋ยวว่าเป็นภาพแห่งความสุขเนาะพี่น้องเนาะ ไปแล้วไปแล้ว บ่าวแจ๊บบ่าวแจ๊บลาเนี่ยลาเนี่ย
โอ้บายบาย
บ๊ายบายฝูงวัว
น้องวัวบายบาย
โอ้โห
อืม
พี่น้องเอ้ยมุมนี้คักหลายนี่คักอีหลี โอ้บ่อยากเมื่อบ้านเลยพี่น้องเอ้ยนะ
อยากเมื่อเลยอยากว้าวอยากนั่ง
นี่คือถนนที่เรามาเชื่อมต่อนะท่านผู้ชมครับจากถนนดินแดงนะครับที่เป็นฝุ่นนะครับ มาเชื่อมต่อกับถนนที่
แห่งหลงรักประเทศไทยเขาไปอีก
เป็นถนนราดยางนี่คือถนน
เห็นแบบนี้
มะขามเท่าอู่ทองครับพี่น้องครับ นี่เลยครับ ก็วันนี้เดินทางกับบ่าวแจ๊บนะครับถือได้ว่าได้ หลายๆอย่างนะฮะกับการเดินทางนะไม่ว่าจะเป็นความรู้นะฮะไปดูปลาที่บึงฉวากนะบ่าวแจ๊บเนาะ
ใช่ครับ
และก็ได้เห็นถนนหนทางไปนา
ครับ
เห็นรถเกี่ยวข้าวนะบ่าวแจ๊บ
ครับ
แล้วก็เห็น ทุ่งนาฝูงวัวที่เป็นไฮไลท์ของเราวันนี้นะฮะ
ฝูงวัว โอ้ไฮไลท์เลยแหละวันนี้
สำหรับคลิปนี้เราจะเดินทางไปที่นะฮะสกายวอล์กนะฮะสกายวอล์กที่อู่ทองนะฮะพรุ่งนี้กับบ่าวแจ๊บนะฮะฝากท่านผู้ชมนะฮะรับชมเพื่อความบันเทิงนะฮะสิ่งใดที่ไม่ดีสิ่งใดที่ไม่ถูกต้องนะฮะฝากแนะนำด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้วันนี้นะฮะพวกเราจะลาท่านผู้ชมไปแล้วนะฮะอยู่ที่อำเภอเนิมเนิมบางนางบวชนะครับ
ที่อู่ทองใช่ไหม เดิมบางใช่ไหม
แม่พี่น้องเอ้ยนะ
เดิมบางนางบวช
ท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้บ่าวโบ้กับบ่าวแจ๊บกับการเดินทางนะฮะสำหรับคลิปนี้มื้อนี้สบายดีบ่าวแจ๊บ
สบายดีสวัสดีคร้
ไปแล วโอั
บ
้ว้า